สวัสดีค่ะพบกับการดูดวงความรัก สิบสอง นักษัตร โดยหมอนินจากช่อง Lanin Cha4289 คลิปนี้เป็นคลิปความรักของผู้ที่เกิดปีวอกนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่สำหรับคนที่มีคนรักคู่ครอง คนคบคนคุยที่ชัดเจนนะคะ ส่วนคนโสดหมอจัดมาให้ท้ายคลิป ท่านใดที่ไม่อยากฟังคำบรรยายไพ่กดข้ามไปท้ายคลิปได้เลย ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของคนปีวอกนั่นก็คือ หนึ่งไม้เท้า อารมณ์ความรู้สึก เหมือนอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ มีความตั้งใจจริง คิงถือดาบมาเลย สิบไม้เท้ามาย้ำอีกต่างหาก ถ้าหากมีปัญหาอะไร กับเรื่องความรักจะทะเลาะกันไม่เข้าใจกันอะไร อารมณ์ ความรู้สึกของคนปีวอก อยากจะคืนดีแล้วล่ะ อยากจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น ถ้าหากมันมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้น ก็พร้อมที่จะแก้ไข แต่สิ่งหนึ่งที่ยัง อาจจะจัดการกับอารมณ์ตัวเองไม่ได้นั่นก็คือ ลึกๆแล้วน่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครนะ แต่ตอนเนี้ย อยากจะปรับอ่ะ อยากจะคืนดี อยากจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น แต่ก็มีความชัดเจนว่า เมื่ออยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะล้างไพ่ใหม่ เริ่มต้น อีกครั้ง แต่ถ้าไม่สำเร็จ ก็ไม่กลัวกับการที่จะเดินไปคนเดียว ตามลำพัง เด็ดเดี่ยวขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วเตรียมรับมือไว้แล้วด้วย เพราะว่าหนึ่งไม้เท้ามาเจอชาย คิงถือดาบเนี่ย แทนชายที่ไม่ ประสบความสำเร็จเรื่องความรัก แต่ก็ยังไม่ได้สิ้นหวัง สิบดาบบอกว่าถึงมันจะผิดหวังอย่างไรก็พร้อมที่จะลุย และจะยอมรับผลของมันชัดเจนเลยค่ะสำหรับคนปีวอกนะคะ คืนดีได้ก็จะทำทุกอย่างให้มันดียิ่งยิ่งขึ้น ถ้าคืนดีไม่ได้ เขาไม่ใยดีหรือจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นต่อหน้าไม่ได้ ก็จะยอมรับผลของมันทั้งบวกแล้วก็ลบ มาดูสถานการณ์ ฝั่งคู่รักคู่ครองบ้าง ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาของคู่รักนั่นก็คือหกถ้วย อารมณ์ความรู้สึกของเขาเนี่ย อยากคืนดีนะคะ แต่ เขามีความรู้สึกว่าปัญหาครั้งนี้มันหนักมันใหญ่หลวง ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไร เพราะไพ่หกถ้วย มันเป็นไพ่ของคนที่ อยาก เขาเรียกว่าหยิบยื่นเรื่องดีๆให้กับคู่รักคู่ครองของตน เด็กชายที่อายุแก่กว่าเด็กหญิง ยื่นดอกลิลลี่ให้เป็นสัญลักษณ์บอกว่าหลังจากนี้ฉันจะหยิบยื่นแต่สิ่งดีๆให้เธอนะ นี่คือความตั้งใจของเขากุมเกณฑ์ชะตาความรู้สึกของเขาเลย แต่สถานการณ์ ในใจของเขาเขารู้สึกว่าเขาทำอะไรที่มันหนักหนาสาหัสสากรรจ์มาพอสมควร ไม่รู้ว่าใครทำใครนะคะ เพราะไพ่จะบอกแค่สถานการณ์ สถานการณ์บอกว่ามันเกิดอาการเจ็บช้ำ ช้ำทรวง เกิดขึ้นในสายสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ ทำให้เขารู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้น รู้สึกเหมือนตัวเองถูกทอดทิ้ง งานนี้ถ้าหากมีมือที่สาม ไม่ว่าใครจะพามา สถานการณ์ของความกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเกิดขึ้นกับคู่คุณ แล้วฝั่งคู่รักมันสิบดาบเกิดขึ้นมันเป็นตัวบอกว่าฝั่งเขาเนี่ยกำลังรู้สึกแบบนั้น กำลังรู้สึกว่ากำลังจะสูญเสียอะไรบางอย่าง กำลังรู้สึกว่าไอ้การที่พยายามจะง้อขอคืนดี มันจะไม่ประสบความสำเร็จ เหมือนมีคนคนหนึ่ง มีธงในใจของตัวเองแล้ว อยากออกจากความทุกข์ตรงนี้ไปเริ่มต้นใหม่ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ว่าจบไม่เอาเลิก มันเลยทำให้เขายังยึกยึกยักยัก ไม่รู้ว่าแค่ทะเลาะกันแล้วไม่ได้เจอหน้าแยกบ้าน หรือถึงขั้นย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดไปแล้ว ไม่รู้ไปถึงขั้นนั้นไหม เพราะเมื่อไพ่ห้าถ้วยเกิดขึ้นเนี่ยมันบอกว่า ระยะทางให้ห่างไกลติดต่อก็ยาก ความเข้าใจก็ไม่มี สถานการณ์ปัจจุบันยิ่งแย่เข้าไปอีก พูดคุยกันก็ไม่ได้ ห่างเหินไม่พอคุยกันทีไรทะเลาะกันทุกที ความคิดความอ่านเป็นคนละแนวทาง คนหนึ่งอยากยึดยื้อเอาไว้ อีกคนหนึ่งบอกไม่เอา ปล่อยมือฉัน ฉันจะไปแล้ว ตลอดทั้งเดือนกุมภา เป็นสถานการณ์ที่กระอักกระอ่วน บางคู่ถึงขั้นต่างคนต่างอยู่ต่างไป หากยังจะต้องเจอกัน ก็เจอกันด้วยความจำใจอะไรบางอย่าง มีภาระบางอย่างที่ต้องจัดการและดูแลร่วมกันอยู่ ภาระนั้นได้ดึงมาให้เจอกัน คนหนึ่งอยากคืนดี อีกคนหนึ่งขอไม่อยู่แล้ว ตัดสินใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะยอมรับผลของมัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หันหลังให้กัน เหลืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เล็กๆ ต้องมาเจอกัน เพราะภาระหน้าที่ ทำบุญอะไรดี ทำบุญลงศพ ปล่อยชีวิตสัตว์ ไปวิปัสสนากรรมฐานเลยไป ไพ่แรงขนาดนี้ ส่วนคนศาสนาอื่นทำตามหลักศาสนานะคะ เน้นเรื่องความศรัทธาต่อสิ่งที่ทำ อย่าทำ เพราะอยากแก้ดวง เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว แก้ไม่ได้ แต่รักษาเยียวยาให้แผลมันหายเร็วขึ้นได้ แต่ต้องยอมรับนะ บาดแผลทุกบาดแผลจะมีรอยแผลเป็นเกิดขึ้นเสมอ เพื่อย้ำให้รู้ว่า อดีต มันแก้ไม่ได้ สิ่งที่กระทำลงไปแล้วเหมือนตอกตะปูลงไปบนไม้นะคะ ต่อให้คุณโอ๊ยขอโทษไม้แล้วถอนตะปูขึ้น ไอ้ร่องรอยของการถูกกรีดลึกตอกย้ำลงไปในเนื้อไม้ที่มันฉีกมันขาด แก้ไขไม่ได้จริงๆ แล้วไม่ต้องไปหลงงมงายวิ่งหาเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรนะคะ มันแก้ไม่ได้ แต่มันทำให้เจือจางและรักษาให้รอยแผลเป็นนั้น จางได้มากที่สุด ตามกำลังของแต่ละคน จางนะคะ ไม่ได้บอกว่าแผลหายไม่เหลือร่องรอย หมออวยพรให้นะ เป็นกำลังใจให้ มาดูคนโสดบ้าง คนโสดปีวอก เดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไร คิงถือถ้วย สี่ถ้วย อัศวินถือเหรียญ คิงถือดาบ มาซ้ำ เจ็ดถ้วย มาดูไพ่ชี้แนะนะคะ หกไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้า ฤาษีอ่ะละค่ะ เดี๋ยวตั้งไพ่ให้ดู ได้มาแล้วค่ะ ไพ่คนโสดปีวอก ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกคือคิงถือถ้วย อารมณ์ของคนปีวอกสำหรับรอบนี้คนโสดนะ มันนิ่งๆ ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ลักษณะของคนใจดีนะ ดังนั้นถ้าจะมีความรักอะไรเข้ามาเนี่ย จะมองโลกแบบ ผูกริบบิ้นสีชมพู วิ่งใส่ปีกบางๆ โบยบินอยู่ท่ามกลางทุ่งลาเวนเดอร์ มองคนในแง่ดีทั้งหมด ไม่คิดร้ายกับใคร มองทุกคนเป็นมิตร มีความรู้สึกที่ดีให้กับทุกคน จะเป็นความรักในรูปแบบไหน มีใครเข้ามาก็โอเพนที่จะเปิดรับ พร้อมที่จะพูดคุย ก็เรียกว่ามีสัมพันธไมตรี เอื้ออารีกับทุกคน จนมากเกินไปนะ ถ้าขึ้นคิงถือถ้วยเนี่ย คุณมองโลกดีมากเกินไป เพราะไพ่ที่ภาพรวมออกมาเนี่ย มันจะทำให้คุณเป๋ แล้วก็เมื่อไพ่คิงถือถ้วยกลุ่มเกณฑ์ชะตาค่อนข้างเซนซิทีฟอ่อนไหวกับความรู้สึกอะไรง่ายๆใจอ่อนนะคะ แล้วในตำแหน่งความรักใหม่เข้ามาเป็นสี่ถ้วย มองในแง่ดีนะคะ ยังไม่อ่านความหมายที่ขอเอ่อเอาแง่ดีของสี่ถ้วยมาพูดก่อน เพื่อเป็นการปลอบประโลมคุณ สี่ถ้วยเนี่ยมองในแง่ดีก็อาจจะเป็นคนเจอความรักรอบนี้เป็นคนขี้ขี้เมาส์มอย ขี้แซะ ปากจัดตินู่นตินี่ก็เป็นติได้สารพัด ลูกอีช่างติอะไรประมาณเนี้ย ว่าคนเป็นเป็นคนขี้หงุดหงิดง่าย อะไรก็ไม่ได้ดังใจไม่ถูกใจ คุณอาจจะเจออะไรคนลักษณะแบบนี้เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าหากคนคนนี้เข้ามาจริงๆ ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ก็ถือว่า คิงถือถ้วยอย่างคุณกับอัศวินถือถ้วยมันแทนคุณอยู่แล้วล่ะ คุณจะมีความอุ่นเอื้ออารีใจเย็น ในขณะอีกคนหนึ่งจะเกลี้ยวกล่อม มีความหึงหวงแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของชัดเจน ความสัมพันธ์นี้ ในความกระเง้ากระงอดความงี่เง่าของอีกคนหนึ่งปากจัดปากร้ายขี้หึง มันกลับทำเหมือนเติมเต็มคุณนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนมีค่าเขาหึงเราแล้วมีคุณค่า ความสัมพันธ์รอบนี้มันถูกหล่อเลี้ยงด้วย เขาเรียกว่าเกล็ดประกายฟุ้งฟิ้งของความเสน่หา ที่ รัดรึงหัวใจ ไพ่ชี้แนะบอกว่าขอให้ใช้เวลาในการเรียนรู้ดูใจกันให้นานกว่านี้ เพราะอีกคนหนึ่ง ที่ ลักษณะเหมือนจะขี้หึงพูดมากกระเง้ากระงอดเนี่ย เขาเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดี เขารู้ว่าผู้ฟังอยากฟังอะไร เขาจะพูดในสิ่งที่คุณอยากจะได้ยิน แต่อย่าเพิ่งเชื่อว่าสิ่งที่เขาพูดมันจะคือความจริง เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่ง รีบร้อนกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เปิดฉากของคนสี่ถ้วยเอาความจริงที่ พูดแบบไม่ไว้หน้า ความรักใหม่ที่เข้ามาในรอบนี้เป็นสี่ถ้วย ขอให้ระวังใจตัวเองไว้สักนิดนึงนะคะ สี่ถ้วยเนี่ยมันแทนคนที่ไม่ค่อยจริงใจ ถ้าหากเป็นเพื่อน แล้วถ้าเพื่อนคนนี้คบได้หรือไม่ ถ้าขึ้นสี่ถ้วยบอกเลย อยู่ห่างๆไว้ดีกว่า อันตราย ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง ไม่มีความจริงใจให้ ความสัมพันธ์ที่เข้ามารอบนี้ ถามว่าสายสัมพันธ์เป็นเช่นไร เป็นอย่างที่เห็นนะคะ คุณก็แคร์เขามองเขาเป็นกัลยาณมิตร แต่ในขณะที่อีกคนหนึ่งเนี่ย อาจจะดูกระเง้ากระงอดงี่เง่า ขี้หึงแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ล้ำเส้นในบางเรื่อง ความสัมพันธ์มันจึงเต็มไปด้วย หลงรูปจูบเงา เกล็ดของความรุ่มหลงมัน แพรวๆไปหมดนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้ใครพูดความจริงอะไรให้ฟังอาจจะ ได้ยินไม่ชัดเท่าไหร่ ยังไงเป็น ให้แง่คิดไว้นิดนึงนะคะ ไพ่ชี้แนะบอกแล้วให้คบเรานานๆดูนานๆ เพราะอัศวินถือไม้เท้าเนี่ยไม่ธรรมดา คาสโนวาคนหนึ่ง เขาไม่ได้มีอาจจะไม่ได้มีเราคนเดียวก็ได้ อาจจะคบไปเยอะ เพราะที่สุดแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ในรอบนี้ ถ้าหากปล่อยให้มันเดินดำเนินไปอย่างยาวไกล มันจะค่อยๆห่างกันไปเอง โอกาสที่มันจะบรรจบ ครบ มันยาก เพราะตัวตนของเขา แล้วไพ่ตัวนี้เป็นตัวบอกว่าเมื่อไหร่ที่ The Hermit ไพ่ The Hierophant เข้ามาในสายสัมพันธ์ มันยากที่จะสมาน มีทางเดียวแก้ได้นั่นก็คือ ต้องให้เวลากับความรักครั้งนี้ เพื่อพิสูจน์ใจคน เพื่อให้ได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งของคน ถ้าคุณคบกันได้ยาว อาจจะมีอะไรดีๆให้คุณเห็นใน คราวต่อไปก็ได้ เตือนไว้ตรงนี้ก่อนกันแล้วกัน ขอให้คบแบบระมัดระวังอย่า ใจเร็วด่วนได้ อย่าหลงในสิ่งที่ เขาแสดงให้คุณเห็น ยังไงหมอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนปีวอกทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่ คำตอบอาจจะไม่ได้ดังใจ แต่ขอให้ใจเย็นๆสักนิดนึงก็แล้วกัน อย่าเพิ่งทำอะไรที่เป็นการทำร้ายตัวเอง อย่าทำอะไรแบบน้อยเนื้อต่ำใจจนเกินไป ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละ แค่เดือนเดียว อะไรอะไรมันอาจจะดีขึ้นในเดือนมีนาก็ได้ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะดีไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ และที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ หมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้อง และถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วย หากคลิปสะดุดค้างมีภาพไม่มีเสียงมีเสียงไม่มีภาพ ยังไงแจ้งหมอด้วยนะคะ หมอจะได้แก้ไขได้ได้ถูก เพราะว่า ตอนนี้มันประสบปัญหา แบบนั้นจริงๆ เลยทำให้เผยแพร่บางคลิปไม่ได้แล้วต้องเว้นไว้ ปักหนึ่งคือปักหลังของเดือนกุมภาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ทำเลย ต้องแก้ไขก่อน เพราะมันต้องอัพสองครั้งนะคะ เชื่อว่าน่าจะเป็นที่โทรศัพท์ โทรศัพท์หมอคงเก่าแล้วอะเจ๊งเต็มเต็มทนแล้ว กำลังเก็บตังค์ซื้อใหม่อยู่ค่ะ <laughs> หกเดือนถึงจะได้สามถึงจะได้หนึ่งร้อยดอลลาร์ หกเดือนได้รายได้จากการทำ YouTube สามพัน น่ะ ต้องใช้เวลาเก็บเท่าไหร่ถึงจะซื้อโทรศัพท์มือถือได้ เพราะว่า มัน เรียกว่าแทบจะทำฟรีเลยก็ว่าได้นะคะ มันไม่มีรายได้ขึ้นมาเลี้ยงตัวเอง ถ้าหาก จะต้อง เปลี่ยน อุปกรณ์อะไรใหม่ๆ ก็คงต้องใช้เวลาสักนิดนึง ขอความกรุณาขอความเห็นใจด้วยนะคะ ว่า ใจเย็นๆรอหมอหน่อย อย่าเพิ่งโกรธเลย โควิดทุกคนแย่หมอดูก็แย่เหมือนกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ